เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ในส่วนของส่วนลดค่าไฟค่าน้ำยังไม่มีการโอนเข้าในวันนี้ สิบแปด เมษายน กรมบัญชีกลางแจงติดเทศกาลวันหยุดยาวสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในส่วนของวันโอนว่าจะโอนในวันไหนนะคะ ต้องติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะแอดย้ำนะคะ ต้องติดตามให้จบไม่เช่นนั้นจะไม่เข้าใจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ วันนี้ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามกำหนดการนะคะ กรมบัญชีกลางสังกัดกระทรวงการคลังจะต้องโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ลงทะเบียนสำเร็จกว่า สิบสาม ล้านรายได้รับสิทธิส่วนลดค่าไฟและค่าน้ำตามมาตรการเยียวยาที่กระทรวงการคลังได้กำหนดนะคะ ซึ่งคืบหน้าล่าสุดนะคะ แอดได้โทรไปสอบถามและข้อมูลจากเพจ Facebook อื่นๆ หรือแม้แต่ทางท่านฐานเศรษฐกิจนะคะ ได้โทรศัพท์สอบถามศูนย์บริการสวัสดิการแห่งรัฐ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เพื่อสอบถามเกี่ยวกับส่วนลดค่าไฟและค่าน้ำ ตามมาตรการที่กรมบัญชีกลางจะต้องโอนเงินส่วนลดให้ในทุกวันที่ สิบแปด ของเดือนนะคะ ซึ่งล่าสุดวันนี้ยังไม่ปรากฏว่าเงินได้โอนเข้าบัญชีนะคะ ซึ่ง call center ศูนย์บริการสวัสดิการแห่งรัฐแจ้งว่าโอนเงินส่วนลดค่าไฟและค่าน้ำในวันนี้ยังไม่มีการโอนให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมบัญชีกลางนะคะ เนื่องจากฝ่ายสวัสดิการยังไม่ได้รับเรื่อง ดังนั้นผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถโทรศัพท์สอบถามได้ภายในเดือนนี้ หรือวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และในส่วนของความคืบหน้า หากมีความคืบหน้าหรือมีการอัปเดตข้อมูล แอดจะนำมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับทราบนะคะ สำหรับสิทธิ์รับส่วนลดค่าไฟค่าน้ำนะคะ เงื่อนไขมีดังนี้นะคะ ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือน จะได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรี ได้รับสนับสนุนค่าไฟฟ้าวงเงิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่หากมีการใช้ไฟฟ้าเกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์จะต้องเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าด้วยตนเองทั้งหมดนะคะ ส่วนลดค่าน้ำประปาวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน โดยในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์ใช้น้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ได้รับวงเงินส่วนลด หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน โดยจะต้องชำระส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนด้วยตนเองนะคะ แต่หากผู้มีสิทธิ์ใช้น้ำประปาเกิน ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำประปานะคะ ไขข้อสงสัยแล้วนะคะสำหรับส่วนลดค่าไฟค่าน้ำประจำเดือนเมษายน สิบแปด เมษายน ทำไมยังไม่โอนเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ